โรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนา นพค.อุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 ประวัติโรงเรียน โรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนา นพค.อุปถัมภ์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2518 ในหมู่ที่ 7 บ้านน้ำตกพัฒนา ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้อมูลด้านบุคลากร โรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนา นพค.อุปถัมภ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งหมด 9 คน บริหารงานโดย นางปิยพรใจกล้า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนา นพค.อุปถัมภ์ วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนดีมีมาตรฐานและคุณภาพ บนพื้นฐานของความเป็นไทย มุ่งหวังให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะทางสังคม โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา อัตลักษณ์รู้หน้าที่มีวินัย เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนวิถีพุทธคุณธรรมนำใจ คติพจน์ มีสติ เสียสละ รู้หน้าที่ มีวินัย มีน้ำใจ มีคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ ประสานสัมพันธ์ สีประจำโรงเรียน สีชมพู สีขาว สีชมพูหมายถึงความน่ารักอ่อนหวาน ร่าเริงแจ่มใสของนักเรียน ความเอื้ออาทรของครู ผู้ปกครอง และชุมชน สีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์ผ่องใส ความโปร่งใสในปัญญา ความพร้อมที่จะรับในสิ่งที่ดีงาม จากเป้าหมายในการจัดการศึกษาที่กำหนดร่วมกัน โรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนา นพค.อุปถัมภ์ ได้นำมาเป็นหลักในการดำเนินบริหารงาน4ด้าน ดังนี้ 1. การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนา นพค.อุปถัมภ์ จัดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม เน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการพัฒนานักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรักษาสุขภาพอนามัย และกิจกรรมเสริมสร้างคุณค่า ด้านกีฬา ดนตรี และศิลปะ ทั้งในและนอกสถานที่ สร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนในการอนุรักษ์ภาษาไทย ศิลปะ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ภูมิปัญญาไทย ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน 2. การบริหารงบประมาณ โรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนา นพค.อุปถัมภ์ มีการจัดทำแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาการศึกษา วิเคราะห์ความเหมาะสม การเสนอของงบประมาณ จัดสรรงบประมาณยึดหลักความโปร่งใส ตรวจสอบติดตามการใช้เงิน การระดมทรัพยากร ส่งเสริมสนับสนุนกองทุนเพื่อการศึกษา บริหารการเงินสอดคล้องกับการบัญชี การทำระบบฐานข้อมูลสินทรัพย์ของสถานศึกษา และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ 3. การบริหารงานบุคลากร โรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนา นพค.อุปถัมภ์ ส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเองด้วยวิธีการที่หลากหลาย อาทิเช่น การศึกษาดูงาน การทัศนศึกษา การอบรมสัมมนา ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นครูมืออาชีพ ตลอดจนสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ 4. การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนา นพค.อุปถัมภ์ จัดบริหารองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทั้งบุคลากรภายในและชุมชน เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อการศึกษาร่วมกัน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ จัดระบบงานธุรการ จัดระบบงานบริหารและพัฒนาองค์กร พัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ รางวัลและความภาคภูมิใจ จากการทุ่มเทกำลัง แรงกาย แรงใจ ของบุคลากรในโรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนา นพค.อุปถัมภ์ ตลอดจนการได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาครัฐ และภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนา นพค.อุปถัมภ์ มีผลการปฏิบัติงานที่ดี นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ หลากหลายกิจกรรม ทั้งในระดับกลุ่ม ระดับอำเภอ หรือแม้กระทั่งระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลผลการทดสอบระดับชาติ ซึ่งสามารถนำออกเผยแพร่สู่ชุมชน และหน่วยงานทางราชการอื่น จนเป็นที่ยอมรับ สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจให้แก่โรงเรียนเป็นอย่างดี และในการดำเนินงานด้วยความเอาใจใส่ และความร่วมมือของทุกภาคส่วน ส่งผลให้เกิดคุณค่าและคุณประโยชน์แก่สถานศึกษา และนำไปสู่การพัฒนาการศึกษาของชาติสืบไป